สวัสดีครับผมปัญญาทีเด็ดมวยไทยนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกนะครับวันนี้วันเสาร์ที่แปด เดือนมกรานะครับ สองห้าหกห้านะครับ วันนี้ก็จะมาทัศนวิจารณ์เหมือนเดิมนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยช่องสามนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเป็นต้นไปนะครับ เริ่ม วิจารณ์เลยนะครับ เข้าคู่ที่หนึ่งเลยนะครับ เพชรอดิศักดิ์ ทำเสียมวยไทยหรือว่ารักสมหมาย สอสมหมายนะครับ เจอกับ ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ นะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของฝ่ายแดงนะครับ เพชร อดิศักดิ์นี่ก็แพ้ชาติเพชร สจโต้ง ปาจีนไว้ที่ แล้วก็ มาแพ้ เพชรสิริชัยเพชรสีทองไว้ ที่อ้อมน้อยนะครับ ไฟล่าสุด ไฟล่าสุดของ ชาติมังกรนี่ก็แพ้แพ้น็อก ชาติเพชรสอโจต้งปาจีนไว้นะครับ เลทคู่นี้เลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอดิศักดิ์เป็นต่อ ห้าสามนะครับสามสองห้าสามนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ ฝ่ายแดงนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ ชอบไปที่เพชรอดิศักดิ์ หรือว่ารักสมหมายนะครับ ตอนคู่ที่สองครับ คู่ที่สองนี่ แดงนี่นนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับ แฉดเพชรสอโจโต้งปาจีนนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของฝ่ายแดงนะครับ ฟอร์มฝ่ายแดงนี่ก็แพ้ พลหาดน้อย ที บี เอ็ม มวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ แล้วก็ ฟอร์ม แฉดเพชรนี่ก็ ชนะน็อก ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ไว้ที่อ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับ เลทคู่นี้เปิดอยู่ที่ ฉัตรเพชรเป็นต่อเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่สองหนึ่งนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ฉัตรเพชร มวยฟอร์มสวยนะครับมวยอยู่ทีมงานคนจัดนะครับ วันนี้เสียลูกชายเสียแขกก็เป็นคนจัดนะครับ วันนี้ พี เค นะครับ พี เค แสนชัยมวยไทยเป็นคนจัดนะครับวันนี้นะครับที่อ้อมน้อยนะครับประเดิมสี วิกใหม่นะครับ คู่นี้ก็ออกไปที่ฉัตรเพชรนะครับ มาตอนคู่ที่สามครับ คู่ที่สามนี่ก็โย แดงโยธินเอฟอีกรุ๊ป เจอกับ สมิงดำอเชิญบุญ นะครับ คู่นี้ก็ ฟอร์มล่าสุดมาดูฟอร์มล่าสุดของฝ่ายแดงนะครับโยธินนี่ก็ชนะชัยร่า พอหลักบุญไว้ที่อ้อมน้อยนะครับส่วนสมิงดำนี่ก็ชนะ นนทชัยตอรามิทาไว้ ที่หมอชิดนะครับ เลียดคู่นี้นะครับ เลียดคู่นี้เปิดอยู่ที่โยธินนะครับต่อเจ็ดสี่สองหนึ่งนะครับผมส่วนตัวผมชอบไปที่โยธินนะครับ ชอบไปที่โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับหรือว่าอชัดอาจารย์บุญนะครับ ส่วนเจ้าสมิงดำนี่ก็มวยทีมงานคนจัดนะครับ แต่ผมว่าดูแล้วกระดูกการผ่านมวยยังเป็นรองเจ้าโยธินอยู่นะครับ แต่เมื่อนี้จะได้แค่ความสดนะครับ ต่อกันคู่ที่ ตอนคู่ที่สี่เลยนะครับ คู่ที่สี่นี่ฟ้าเป็นหนึ่ง พอหลักบุญนะครับ เจอกับหนึ่งอุบลสิทธิ์เซฟบุญธรรมนะครับ ฟอร์มล่าสุดทั้งคู่นะครับก็ ฝ่ายแดงนี่ก็แพ้ หนึ่งอุบลนี่แหละครับสิทธิ์เซฟบุญธรรมนี่นะครับวันนั้น ต่อยกันที่อ้อมน้อยนะครับ วันนี้ก็ มาชิงแชมป์ร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ส่วนฟอร์มไอ้ หนึ่งอุบลนี่ก็ชนะฟ้าเป็นหนึ่งนี่นะครับงานล่าสุดนี่ครับผัดเพชร วันนี้ก็มาชิงร้อยสามสิบปอนด์นะครับ คุณปฏิเปียด เลียดคู่นี้เลียดเปิดอยู่ที่หนึ่งอุบลต่อสิบเก้านะครับต่อสิบเก้านะครับ ส่วนตัว หนึ่ง ส่วนตัวผมที่ชอบไปที่มุมแดงนะครับออกมวยรองนะครับ ชอบไปที่ฟ้าเป็นหนึ่งนะครับมวยอยู่ที่งานคนจัดนะครับ สูสีคู่ขี้นี่ก็น่าจะได้เปรียบนะครับ มาทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนี่ ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอดิศักดิ์ คู่ที่สองนี่ผมชอบไปที่ มุมน้ำเงินนะครับ ชอบไปที่ฉัตรเพชรสโจโต้งปาจีนนะครับ คู่ที่สามนี่ชอบไปที่โยธินนะครับอยู่มุมแดงครับ คู่ที่สี่นี่ชอบ ไปที่ ฟ้าเป็นหนึ่งอยู่ที่มุมแดงนะครับ พอลงนะครับสำหรับวันนี้ใครเข้ามาชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดี